มาแล้วนะครับ ฉากสุดท้ายนะฮะ น้องๆช้างของเราเข้ามาแล้วนะครับ โน่น ลูกๆของคุณแม่มาแล้วนะครับผม มาแล้วนะครับ ไปดูลูกๆของเราก่อนนะครับผม
ที่เคารพคะและนี่คือความยิ่งใหญ่ของช้างสุรินทร์
มาแล
ความยิ่งให้ญ่ของพลังแรงใจ
ว นี่ครับ ฉากสุดท้ายนะฮะ
ของเราชาวสุรินทร์ผ่านการแสดง
แรกๆเราไม่มีฉากนะวันนี้มีฉากสุดท้ายด้วยนะครับ
ที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้แสดงทุกท่านด้วยค่ะ
Once again, I'd like to express heartfelt thanks to everyone and thank you very much for everyone who joined us today.
การแสดงชุดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ มหัศจรรย์วิถีไทยก้องไกลทั่วโลกาอำนวยการแสดงโดยนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับฉากสุดท้ายนะครับ นี่คือ
Director Excellency Pichit
ฉากสุดท้ายแล้วของน้องช้างของเรานะครับ
Surin Provincial Governor.
มายืนด้านหน้าด้วยแหม
นงลักษณ์วรภัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นิ่งๆนะครับนิ่งๆสวยงามมากลูกๆของคุณพ่อคุณแม่นะฮะสวยงามมาก
Excellency Songlak Vorapai, Surin Vice Provincial Governor.
นักแสดงที่ประกอบไปด้วยคนและช้างรวมถึงทีมผู้กำกับจากศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
โอ้
Actors Elephant Acting Director,
ว้าวตอนนี้นางสวยนางงามนะครับ นางลำ
Elephant Study Center, Surin Provincial Administration Organization.
ก็ มาด้านหน้า
โครงการคชอาณาจักรองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์
Elephant Kingdom Zoological Organization under Royal Patronage.
กองพันทหารราบกรมทหารราบที่ 23
The 3rd Infantry Battalion, the 23rd Infantry Regiment.
มณฑลทหารบกที่ 25 ค่ายวีรวัฒน์โยธิน
The 25th Army District of Veerawat Yothin Army Corps.
โรงเรียนประสาทวิทยาคารนำโดยนายธีรพันธ์เพียรมีผู้อำนวยการโรงเรียน
Prasat Vijayakan School led by Mr. Chalapan PNP School Principal.
โรงเรียนบ้านดงมันนำโดยนายนววิทย์ควรดีผู้อำนวยการโรงเรียน
Dongman School led by Mr. Nawavit Kundi School Principal.
ศูนย์การเรียนรู้นาตากีตากันตรึมน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์
Center of Art Wisdom Nata Kita Kantum Nam Phung Muang Surin.
คณะขยำรมนาโกนกระตุงบ้านกระทงตำบลนาบัวอำเภอเมืองสุรินทร์
Ramana Music Band Katong Village, Nabua District, Surin Province.
คณะเรือบรรเรตำบลขมออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นำโดยนายทัศพงศ์ตนกลาย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขมอ
The Manre Music Band led by Mr. Surapong Totinkai, President of Sub-District Administration Organization.
ชุมชนชาวกุยบ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
Kui Community Kampong Village, Kapo Sub-District, Tha Tum District, Surin Province.
หน่วยงานที่สนับสนุนการแสดงในชุดนี้ค่ะ ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โดยนายพรชัยมุกเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
Life Study Center led by Mr. Pornchai Mucharanpon, Surin Provincial Administration Organization.
โครงการโคชอาณาจักรองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายกิรติกุล กีตาพลตำแหน่งรักษาการผู้จัดการโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์
Elephant Kingdom Zoological Organization under the Royal Patronage led by Mr. Kirti Kulpridapun, Acting Director.
การประสานงานในครั้งนี้โดยนายสักกรินทร์ ทุมเศษปลัดจังหวัดสุรินทร์
Mr. Sakarin Tumsen, Permanent Secretary of Surin Province.
นายศิริศักดิ์ร่วมพัฒนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
มองให้เห็นนะครับดูลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ให้เห็นนะครับผมนี่ทีม
Mr. Sirisak Patana, Vice President of Surin Provincial Administration Organization.
งานกลุ่มช้าง วัฒนธรรมของเรานะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผมก็เข้ามากันทุกเชือกนะครับ
และ การจัดการแสดงในวันนี้นะคะ
ทั้ง 11 เชือกเลยทีเดียว
ยิ่งใหญ่ตระการตาโดยทีมงาน
นะ นี่ครับ
Diamond Imagine ค่ะ
ว่าแต่สั่ง
Imagine for everything Performance Director Diamond Imagine.
มาเราจัดให้นะครับขาดทุนไม่ว่าขอให้ได้หน้าเป็นพอนะฮะ
และในโอกาสนี้นะคะดิฉันขออนุญาตที่จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติกับคณะผู้แสดงนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ท่านนุชรินทร์บุญทันนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรสุรินทร์นะคะท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ฉากสุดท้ายฉากอำลานะครับผมฉากอำลา นักท่องเที่ยวนะฮะ ฉากอำลานักท่องเที่ยวนะครับผม
25 ค่ายวีรวัฒน์โยธิน
ตอนนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อย นะฮะ
I'd like to welcome all the Excellency led by
ช้างของเราก็ได้เริ่มออกไปแล้วนะครับผม
the Provincial Governor and also the President of Red Cross Society, Surin Province, Vice Governor of Surin Province, Excellency Sophan Vorapai, Vice Commander of Surin Provincial Police Division, Commander of the Representative Army District.
ฉากสุดท้าย ท้ายสุดจริงๆนะฮะ ก็น้องๆช้างของ เราก็ มา หารับจ็อบนะครับ รับจ็อบ พิเศษนะครับ รับจ็อบพิเศษนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นนั่ง นะครับผม นี่ครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะสสขวัญใจชาวสุรินทร์นะคะท่านสสปกร
รับจ็อบพิเศษ ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นนั่งนะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะขึ้นนั่งก็ได้เลยนะฮะ
มุ่งเจริญพรและคณะนะคะคณะน้องๆดาราจากช่องเจ็ดสีนะคะเรียนเชิญค่ะพร้อมด้วยคณะ
นี่ครับก็เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชานะคะท่านคืนยานนะคะวันนี้มาคณะใหญ่เลยนะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านได้ร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติกับคณะผู้แสดงค่ะ
ฉากนี้
Welcome all the Excellency,
ง่ายๆนะฮะเรื่องจิ๊บๆนะฮะผม
Excellency Pakorn
กับกลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรา เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
and also Excellency Mr. Kum Yan, Vice Governor of Uddor Meanchey Province Kingdom of Cambodia and delegation.
สำหรับคลิป นี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไว้ก่อน นะ สวัสดีครับผม
และขอเสียงปรบมือให้กับความยิ่งใหญ่ประการตา